แมวก็อยากอยู่ใกล้ๆพี่น้องเอ้ย <laughs> แมวเขาเป็นสัตว์ขี้อ้อนพี่น้อง อันนี้ใส่แกะให้ดู หลายคนคงรู้แล้วเนาะว่ามันจะมีแบบว่าเป็นเส้นใยเหมือนเหมือนสายบัวบ้านเรา นี่ แต่ว่าเวลาเขาไปทำขนมจริงๆเขาไม่ปอกแบบนี้นะ เขาก็กินทั้งหมดเลยเนาะพี่น้อง กินทั้งหมดเลย แต่นี่ทรายปอก เวลาเราจะกินเปรี้ยว คนที่ชอบกินเปรี้ยวเอาจ้ำน้ำตาลก็ได้ หมายถึงว่าเอาจ้ำเกลือ นี่เอาไปตำกิน เปรี้ยว ตำก็อร่อยด้วยพี่น้อง สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะ สวัสดีทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ ทางอังกฤษก็สบายดีอยู่จ้ะ ทางอิงแลนด์สบายดีอยู่ วันนี้เข้าสวนเนาะ มาทำงาน ดูแลคุณลุง ใครติดตามมานานก็จะรู้นั่นแหละเนาะพี่น้องคะ ไม่เห็น โอ้ ไม่ ไม่บอกก็คงจะรู้เนาะ <laughs> ดูเบื้องหลังก็คงจะรู้เนาะพี่น้อง นั่นแหละ วันนี้มาทำงาน ทำ ทำสวนด้วย ดูแลคุณลุงไปด้วยเนาะพี่น้องคะ คือทำสวนก็ไม่หลายชั่วโมงก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมง แล้วทีนี้ก็เข้าไปดูแลคุณลุงประมาณนี้พี่น้องเนาะ เอ่อ ทำสวนไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทรายจะไม่ได้ถ่ายให้ดูมาก เพราะว่าทรายไม่ได้ทำอะไรแบบว่าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะ ทรายจะดูแลแบบว่าเหมือนสวนตัวเอง หญ้ายาวก็ตัดหญ้า มีอะไรให้ตัดเล็มออกก็เล็มออก หรือมีอะไรที่จะปลูกใหม่ก็ปลูกประมาณนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วลุงเขาจะไม่ให้ปลูกใหม่ในสวนนี้เนาะ คือมันมีครบอยู่แล้วน่ะนะจ๊ะเนาะ ล่ะทรายก็ทำไปเรื่อยๆตาม ตามเวลาของทรายนั่นแหละพี่น้อง ทีนี้มีอุปกรณ์ทำสวนวันนี้ วันนี้ทรายทำเอาหญ้าออกหมายถึงวีดดิ้งตรงที่ ตรงที่เราเป็นสนามหญ้าหน้าบ้านก็เลยไม่ได้ไปถ่ายให้ดูเนาะพี่น้องจ๋าล่ะทำเสร็จเราก็จะพาตัดอันนั้น พาตัดรูบาบวันนี้ พาตัดรูบาบ แล้วก็จะเล่าอะไรให้ฟังนะพี่น้องนะ เล่าอะไรสู่ฟัง เพราะว่ามีน้องคนนึงถามว่าพี่ชายทำยังไงเนาะถึงจะมีให้ตัวเองมีความสุขว่างั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ ใจแบบว่าคือทุกคนนั่นแหละพี่น้อง ชีวิตคนทุกคนจะต้องมีทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์เนาะพี่น้อง ความสุขความทุกข์ต้องมันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละเนาะ นั่นแหละพี่น้องจ๋า ทรายจะเล่าสู่ฟัง อันนี้ทรายไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าไม่เคยมีความทุกข์ไม่ใช่ ทรายก็มีความทุกข์เหมือนกันนะพี่น้อง เพราะทรายก็เป็น ทรายก็เป็นคนคนหนึ่ง มนุษย์ธรรมดาเดินดินเนาะ มีทุกข์มีสุข แต่ว่าเราจะทำยังไงที่ให้มันมีความสุขมากกว่าความทุกข์พี่น้องจ๋านั่นแหละเนาะ ทรายจะเล่าสู่ฟัง เพราะว่าทราย มีประสบการณ์เนาะพี่น้องทั้งอยู่บ้านเราทั้งทำงานหนักมาแล้วทั้งตอนนี้ทั้งสบายทั้งไม่สบายเนี่ยแหละทั้ง อะไรคือมันเป็นประสบการณ์เนาะในสี่สิบห้าปีที่เป็นคนมานี้ทรายสี่สิบห้าปีเนาะทรายจะเล่าสู่ฟังว่าอะไรมันเป็นยังไงนะนะพี่น้องมามาตัดรูบาบไปด้วยพี่น้องจ๋า <laughs> รูบาบตอนนี้ก็ พอตัดแล้วค่ะ ถ้าเอาไว้ กว่านี้มันจะแก่นะพี่น้อง ที่ห้างเขาขายสองก้านสามก้านแบบนี้ยาวๆนี่ประมาณสี่สิบห้าบาทนะพี่น้องนะมันแพงอยู่นะทรายก็จะตัดในช่วงที่มันเจริญเติบโตในช่วงหน้าร้อนนี่เอาไปแช่แข็งไว้ช่วงหน้าหนาวมันจะไม่ขึ้นเราก็จะกินตอน อ่า หน้าหนาวเนาะตอนหน้าร้อนเราก็กินแบบสดๆแบบนี้แหละ แต่อันที่มันเยอะไปเราก็เอาไปแช่แข็งไว้เนาะพี่น้องนี่ ไหมมันขึ้นเยอะอยู่เดี๋ยวทรายจะพาตัดนู่น พี่น้อง เราจะเล่าสู่ฟังในชีวิตของคนเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าจะให้มีความสุขเนาะตามที่ตัวเองคิดนะตามที่ทรายคิดนะพี่น้องถ้าจะให้ตัวเรามีความสุขนะ เราจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร จะต้องยอมรับ จะต้องยอมรับหรือว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่หรือพอใจในสิ่งที่ตัวเอง มีอยู่เนาะมันถึงจะมีความสุขใจว่านะพี่น้อง ถ้าเราไม่พอใจ จะรวยขนาดไหนหรือจะเป็นยังไงมันก็จะไม่มีความสุขพี่น้องจ๋า ถ้าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเอง ยืนอยู่ประมาณนี้สิ่งที่ตัวเองอยู่สิ่งที่ตัวเองทำอยู่ประมาณนี้พี่น้องจ๋า มาตัดออก วันนี้ลืมถุงมือนะวันนี้นะ ลืมถุงมือ ต้องทำระวัง ปกติก็ใส่ใน อันนั้นใส่ในกระเป๋าทำงานไว้พี่น้องจ๋า ดันลืมวันนี้ เอาออกไปทำงานทำสวน ก็เอาออกไปตากแดดวันนั้นมันเปียก ก็ลืมเอามาใส่กระเป๋าไว้ นั่นแหละพี่น้องจ๋า ตามที่ทรายว่านะ ตามที่ทรายคิดว่านะมันจะต้องเป็นแบบว่าจะต้องมี ความพอใจพี่น้องความพอใจ ความพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วก็ความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ก็คือสิ่งนั้นแหละที่ที่ที่คิดว่านะที่ทรายคิดว่ามันจะทำให้เรามีความสุขได้ก็คือจะต้องพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วก็ พอใจในจุดที่ตัวเองยืนอยู่ประมาณนี้นะพี่น้องคะล่ะอันนี้คือ basic basic เลยเนาะ basic เลยเพราะว่าทรายเคยผ่านมาหลายอย่างทรายเลยทรายเลย หมายถึงว่าคิดได้นะว่าเป็นยังไงเนาะเคยผ่านประสบการณ์มาหลายอย่าง คือ ถ้าตัวเองไม่ไม่ไม่พอใจเนาะมันก็จะแบบว่า รู้สึกว่าโอ้ย มีความแบบว่า พูดเล่นๆเนี่ยเนาะว่าโอ้ยอิจฉาเด้ถ้าถ้าเป็นมีชีวิตแบบนั้นแบบนี้เนาะบางคนที่มีชีวิตแบบนั้นก็จะบอกว่าโอ้ยอิจฉาคนมีชีวิตแบบนี้เด้นั่นคือแบบว่ามันไม่ไม่พอไม่พอในสิ่งที่ตัวเองมียกตัวอย่างง่ายๆพี่น้องยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือ อ่า อย่างเช่นสามีเนาะอย่างเช่นสามี ถ้าเรามีสามีแบบว่ารวยๆรวยๆนะรวยๆ แต่ว่าเขาคนนั้นเนาะ ไม่ได้ ดีไปซะทุกอย่างอาจจะเป็นคนแบบว่าเอาใจไม่เป็นเป็นคนซื่อๆเป็นคนทื่อๆ อะไรแบบนั้นเนาะอันนี้ยกตัวอย่างนะ คนที่ได้สามีรวยๆคนนั้นก็จะ ก็จะไม่ค่อยพอใจก็จะคิดไปอีกอย่างนะถ้าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีก็คือจะคิดไปอีกอย่างว่า โอ้ อิจฉาคนที่เขาได้สามีที่มีความสุขแบบโรแมนติกเนาะแบบว่าเอาใจเมียเนาะถึงเขาจะไม่รวยเขาก็มีความสุขอันนั้นคือไม่ไม่พอเขาเรียกว่าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองยืนอยู่นะพี่น้องนั่นแหละมันก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็อีก อีกทางหนึ่งอีกแนวหนึ่ง เวลาสามีคนที่ไม่รวยนะได้สามีคนที่ไม่รวย แต่ว่าเอาใจเมียเก่งแล้วก็ แล้วก็โรแมนติกอะไรแบบนี้เนาะคนนั้นถ้าไม่พอใจ ในสิ่งที่จุดจุดที่ตัวเองยืนอยู่ก็จะบอกว่า โอ๊ยอิจฉาคนที่มีสามีเพื่อนรวยเนาะประมาณนี้โอ๊ยสามีรวย ซื้ออะไรก็ได้คงจะมีความสุขนะมันก็คือแต่ละจุดเนาะแต่ละจุดมันก็จะไม่มีความพอดีพี่น้องคะถ้าเราไม่พอเนาะถ้าเราไม่พอถ้าเราไม่พอใจเราต้องเราต้องฝึกให้มีความพอ เพียงพอแล้วก็ พอเพียงหมายถึงว่า ดีใจแล้วก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนั่นแหละพี่น้องเนาะนั่นแหละเหมือนคนที่อยู่อยู่ไทยอย่างนี้บางคนก็จะบอกว่า โอ้ยอิจฉาคนที่เขาอยู่เมืองนอกเนาะประมาณนี้พี่น้องคะดีเนาะอิจฉาอยากไปอยู่เมืองนอกจังเลยประมาณนี้เห็นไหมทีนี้คนที่อยู่เมืองนอกเนาะ ก็บอกว่าโอ้ยอิจฉาคนที่อยู่ไทยเนาะอยากไปอยู่ไทยนั่นแหละมันก็เป็นแบบนั้นแหละวงจรคนที่ อ่า มีการมีงานแบบนึง เป็นข้าราชการ เนาะ ก็บอกว่าโอ้ยอิจฉาคนที่อยู่ทำนาไม่ต้องมีเอ่อเจ้านายไม่ต้องมีคนมาบังคับอะไรอย่างนี้เนาะพอคนทำนาทำไร่ก็จะบอกว่าโอ้ยอิจฉาคนที่เป็นข้าราชการเนาะมีหน้ามีตามีเงินเดือนมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องจ๋า เนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละคือแบบว่าสรุปแล้วเนาะสรุปแล้วก็คือ ต้องพอใจในจุดที่ตัวเองยืนมันถึงจะมันถึงจะมีความสุขพี่น้องเนาะนั่นแหละ อันนี้คือแบบ อันนี้คือตามประสบการณ์เลยนะพี่น้องตามประสบการณ์เลยเนาะจากที่ทรายเคยอยู่เมืองไทยเนาะ เมืองร้อนๆอย่างนี้ ทรายก็บอกว่าโอ๊ย ทรายอยากไปอยู่เมืองนอกสิมันคงจะ เย็นดีไม่ร้อนประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อากาศคงเย็นสบายอะไรอย่างนี้นะพี่น้องเนาะนั่นแหละคือ ความความความไม่พอหมายถึงว่านี่คือประสบการณ์เล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องนั่นแหละทีนี้มาอยู่ที่อังกฤษทีนี้เวลามันหนาวหนาวนี่ เราไม่ต้องไปคิดเลยถ้าเราคิดเราก็จะทุกข์เวลาหนาวก็โอ๊ย หนาวจังเลยอยากกลับไปอยู่ไทยแบบว่าอยู่นี่มันหนาวเกินนั่นคือนั่นคือไม่พอแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เห็นว่าเห็นว่ามันก็จะเป็นแบบนั้นพี่น้องคือ แบบเอาหลักหลักง่ายๆเลยก็เหมือนเหมือนไอ เหมือนที่ รอเก้าเราบอกนั่นแหละพี่น้อง เพียงพอพอเพียงไม่ใช่เรื่องเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรนะความพอเพียงความเพียงพอก็คือ ก็คือทุกเรื่อง เนาะ อาหารการกินเหมือนกันเรื่องเอ่อ เงินเรื่องทองเรื่อง ความเป็นอยู่อะไรทุกอย่างนั่นแหละพี่น้องเนาะนั่นแหละ แมวแมวก็อยากมาคุยด้วย <laughs> นั่นล่ะเด้อจ้าเด้ออันนี้คือแนวคิดของทรายเองนะพี่น้องแนวคิดของทรายเอง เพราะว่า ตอนนี้ทรายเห็นหมดแล้วทุกอย่างเคยเป็นข้าราชการแต่ก่อนทรายก็อยากออกมาเป็น อยากออกมาอยู่เป็นชีวิตธรรมดาอะไรอย่างนี้เนาะแต่ก่อนก็ ก็เป็นสาววัยรุ่นใช่ไหมก็ คิดไม่ได้หรอกหมายถึงว่าก็คือเป็นแบบนั้นแหละเหมือนที่ทรายพูดให้ฟังว่า โอ้ยถ้าฉันมีเงินก้อนหนึ่งนะฉันจะลาออกเลยประมาณนี้เนาะแต่ก่อนนะ แต่ก่อนเป็นข้าราชการน่ะเป็นพยาบาลน่ะ ทีนี้ทรายได้มาอยู่จุดนี้แล้วทรายรู้แล้วว่าอะไรคืออะไรนะนะหมายถึงว่านี่แหละพอใจ ต้องพอใจในสิ่งที่จุดที่ตัวเองยืนอยู่เหมือนทรายตอนนี้ก็คือโอเคทรายโอเคอยู่ในจุดนี้เพราะว่า ได้มาอยู่ในหมายถึงว่าตามที่เราคิดนะนะตามที่เราคิดเองนี่แหละ ตามที่เราคิดว่าเราอยากจะอยู่แล้วทีนี้เราก็ มีความพอพอเพียงเพราะว่าพวกทรายนี่ไม่ได้มาหาเศรษฐีนะพี่น้องไม่ได้มาหาเศรษฐีแต่ว่าก็พออยู่พอกินมีความสุขในแบบฉบับของตัวเองพี่น้องจ๋าเนาะนั่นแหละ ถ้าเรา จุดหลักๆคืออย่าไปเปรียบเทียบพี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบก็จะเกิดการ ไม่มีความสุขเลยถ้าเปรียบเทียบเนาะก็เกิดการเปรียบเทียบจะไม่มีความสุข เกิดแล้วก็การแล้วก็การอวดเนาะการอวดโอ้การ อ่าอะไรที่มากเกินไปเกินตัวมันก็จะทำให้ ไม่มีความสุขนะพี่น้องนั่นแหละพี่น้องจ๋า มีอยู่แค่นี้สำหรับทรายนะ สำหรับคนอื่น ยังไงทรายไม่รู้ น้องเขาบอกว่าให้พี่ทรายพูดสู่ฟังหน่อยนะพี่น้องจ๋านั่นแหละทรายก็พูด โอ้ย ที่ตั้งกล้อง <laughs> ทรายก็พูดตามที่ทรายคิดนะพี่น้องนะตามที่ทรายคิดนั่นแหละแต่ละคนมันมี เอ่อความคิดแล้วก็ความรู้สึกแตกต่างกันนั่นแหละพี่น้องจ๋า เนาะ ทรายถึงอยากให้ทุกคน พอใจในจุดที่ตัวเองยืนอยู่ในจุดที่ตัวเองมีพี่น้องเนาะนั่นแหละ มันจะมีความสุขจ้ะมันจะมีความสุขแบบนั้น นี่คือพูดจากประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงเลยนะพี่น้อง ประสบการณ์จริงให้ฟัง เรื่องความทุกข์มันจะมีมาอยู่หรอกเนาะแต่ว่าให้เราแบบว่า ให้ทุกข์ให้ไม่นานพี่น้องให้ทุกข์อยู่กับเราไม่นาน อย่างเช่นเหมือนที่ ทรายเนาะ เวลานั้นแม่ทรายเสียเนาะพี่น้องตอนแม่เสียเนี่ยทุกข์เหมือนกันพี่น้องทุกข์ ทุกข์ทุกข์ใจเหมือนกันแต่ว่าต้องทำใจว่า ไม่ใช่เฉพาะตัวเราที่เกิดขึ้นกับ ไม่ใช่เฉพาะ ตัวเราเนาะที่สูญเสียพ่อแม่หมายถึงว่าคนอื่นเขาก็สูญเสียเหมือนกันเพราะว่ามันเป็น ธรรมชาติเนาะให้คิดแบบนั้น นั่นแหละก็คือทุกทำใจให้ได้เร็วที่สุดเราก็จะมีความสุข เร็วที่สุดนะพี่น้องค่ะ นั่นแหละทรายทำใจเพราะว่ายังไงพี่น้องเพราะว่ารู้เลยว่า เออ คนเราไม่ใช่เฉพาะเราเนาะไปดูคนอื่นบางคนเขายิ่งเสียแบบว่า พ่อแม่ตั้งแต่ ตั้งแต่เร็วๆเนาะตอนแรกทรายก็คิดเหมือนกันโอ้ยแม่ฉันเพิ่งหกสิบกว่าๆเนาะพี่น้องหกสิบกว่าๆทำไมเสียเร็วจังเนาะบางคนเขาอยู่ได้นานนานแบบนั้นก็ฮัลโหล แบบนั้นก็มันคิดขึ้นมาวูบเนาะพี่น้องวูบหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องกลับมาในในหลักของความเป็นจริงก็คือเออ บางคนเขาก็ยิ่งเสียเร็วกว่าเราหมายถึงว่าเสียพ่อเสียแม่เนาะเราก็ดีนะที่เขาอยู่ได้ถึงหกสิบ กว่าๆประมาณนี้เนาะพี่น้องจ๋านั่นแหละ ก็ประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนาะไม่รู้จะว่ายังไงนั่นแหละเออ แมวก็ยังมามีส่วนร่วมด้วย แมวเอ๋ยแมว ไปตัดแช่แข็งไปแช่แข็งไว้ทีนี้พี่น้องจ๋า เนาะ สิ่งไหนที่เป็นความสุขของเราถ้าเราทำได้ให้รีบทำพี่น้องให้ทำเลยเนาะเพราะว่ามันเวลาไม่รู้ว่ามันจะอยู่กับเราหมายถึงว่าเราจะอยู่ได้นานเท่าไหร่เราไม่รู้เนาะพี่น้องนั่นแหละอะไรที่เราทำได้เราก็รีบทำเนาะพี่น้องจ๋านั่นแหละ เนาะ <laughs> โอ้ย บ่รู้ว่า จะได้ อะไรหรือเปล่าเด้อพี่น้องเด้อคนที่บอกให้ทรายพูดสู่ฟังเนาะโดยเฉพาะฝากไปถึง น้องอ้อม <laughs> น้องอ้อมดูกันมานานนะอ้อมเนาะนั่นแหละเอออยากให้พี่ทรายพูดสู่ฟังพี่ทรายพูด สู่ฟังแล้วเด้ออ้อมเด้อนั่นแหละ ตามนั้นล่ะ แล้วก็อยู่ส่วนใหญ่นะทรายว่าอยู่เฉพาะตัวเองด้วยหมายถึงว่าอย่าไปยุ่งกับหลายคนพี่น้องถ้ายุ่งกับหลายคนจะมีแบบว่ามีปัญหาอะไรมากด้วยพี่น้องจ๋า อยู่ แมวไปอยู่ใกล้หน้ากล้องใช่ คืออย่าไปยุ่งเรื่องคนคนอื่นเยอะนะนะพี่น้องอย่าไปยุ่งเรื่องเรื่องคนอื่นเยอะเนาะ อยู่เฉพาะตัวเองนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราเห็นแก่ตัวหรืออะไร เอ้า แมว <laughs> แมว เล่นขยับกล่องไส้พี่น้องค่ะโอ้ยมึง แมวไหมนี่ล่ะนี่นี่มดมดพี่น้อง ที่อังกฤษมีเฉพาะมดเด้อพี่น้องมดแดงเด้อระวังเวลาหน้าร้อนนี่มดแดงไฟเหมือนเหมือนเราเขาเรียกว่าอะไรนะเด็กน้อย เมรีบอกทรายอยู่ว่า โอ้ยมึง fire เขาเรียก fire ant เนี่ยพี่น้องมดแดงไฟนี่ fire ant ant ที่แปลว่า ที่แปลว่ามดนะ มดแดงไฟก็คือไฟก็คือ fire <laughs> เนาะพี่น้อง นั่นแหละโอ้ยแมวจ้า แมวไผไม่รู้ ไม่ใช่แมวบ้านนี้เด้พี่น้องแมวคนอื่นเข้ามาในสวน นี่ แต่ก็ทำอยู่อย่างนี้แหละของทรายเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เขาบอกว่า อย่ายุ่งกับคนอื่นน้อยที่สุดเนาะพี่น้องหมายถึงนั่นแหละ ชีวิตคนเฮาเนาะ ไม่ได้หมายความว่าเราเราจะเห็นแก่ตัวนะก็คือมีเพื่อนฝูงบ้างบางครั้ง แต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่กับตัวเองมากมากกว่า สำหรับทรายนะพี่น้องอยู่กับตัวเองมากกว่าอย่าเพ้อฝัน ทำตามความเป็นจริงที่มันมีอยู่เนาะพี่น้อง อย่าเพ้อเขาเรียกอย่าเพ้อแต่ว่าฝันได้พี่น้องฝันแล้วก็สร้างฝันตัวเองดูมันจะ ได้เท่าไหร่เนาะพี่น้อง นี่ อู้เยอะอยู่รอบนี้ก็ได้นะพี่น้องจ๋าก็คงกว่าจะหนาวก็คงเกิดอีกอยู่นี่แหละ จะเป็นตอเป็นตอไปนี่แหละวันนี้ก็เสนอในเรื่องของว่าจะทำอย่างไรเราถึงจะมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ นั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็คือ ฉบับของทรายก็จะแบบนี้ฉบับของคนอื่นก็ตามฉบับตัวเองนั่นแหละ <laughs> สุขแบบไหนทำแบบนั้นเนาะโอ้ พี่น้องจ๋า ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วบ่ายๆมาก็จะประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าองศาพี่น้องจ๋าเริ่มร้อน ราสเบอร์รี่ไม่มีแล้วนี่ ไม่ใช่หน้าของเขาแล้วราสเบอร์รี่ก็จะเป็นแบบนี้นะพี่น้องจ๋า นั่นแหละนั่นแหละพี่น้อง ลากันไปก่อนในสวนวันนี้แมวเพิ่นก็ยังมา คลอเคลียเนาะ วันนี้ในสวน ไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าตัวเองทำอะไร เนาะพี่น้องจ๋าอุ้ยตรงนี้มืดเพราะว่า ร่มสำหรับทราย <laughs> ก็ นี่แหละทรายก็จะ ตัดต้นไม้หมายถึงว่าตัดในส่วนที่ตัดได้นะพี่น้องทรายจะไม่ได้ตัดแบบว่าต้นไม้ใหญ่ๆเนาะต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ถ้าจะตัดลงทรายก็ต้องเพิ่นจะต้องจ้างคนอื่นมาตัดพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นให้ตัดส่วนที่มันเป็นกิ่งที่ทรายสามารถตัดได้เห็นไหมกองเต็มนี่คือทรายจะเอาไว้แบบนี้ให้มันเป็น เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยแล้วก็จะเอาเฉพาะกิ่งใหญ่ๆมันมันไปทิ้งพี่น้องเนาะนั่นแหละ พี่น้องจ๋า โอเคเด้อพี่น้องเด้อ มึงแมว <laughs> ลากันไปก่อนจ้าคลิปนี้ก็มาคุยกันเฉยๆพาตัดรูบาบเนาะบ๊ายบาย บ๊ายบาย